ความล้มเหลวแล้วต้องเรียนรู้ แปลโดย ดร.พิมพ์ใจ สุรินทเสรี แต่งโดย John C. Maxwell เสียงอ่านโดยครูหนู ตอนที่ 3 โชคดีพอเรื่องนี้เปิดเผยต่อสาธารณะ เพื่อนๆพากันออกมาให้กำลังใจ และผมรู้ว่าคนจะเริ่มตั้งคำถาม จึงเขียนเรื่องนี้ลงในบล็อก John Maxwell on Leadership .com ของตัวเองทันที โดยตั้งหัวข้อว่าโง่หรือฉลาดอยู่ที่การกระทำต่างหาก และมีคนให้กำลังใจอย่างท่วมท้น ถ้อยคำปลุกปลอบใจกับการสวดมนต์ทำให้ผมมีกำลังใจดีขึ้น เพื่อนคนอื่นๆรับมือกับเรื่องนี้ด้วยอารมณ์ขัน เช่น ตอนผมไปพูดที่มหาวิหารคริสตัล เกรเซน ชูเลอร์แซวผมว่า จอห์น แผนกรักษาความปลอดภัยอยากขอตรวจคุณก่อนขึ้นเวที บิลไฮ เบลเขียนโน้ตถึงผมว่า ไม่มีเพศสัมพันธ์เหรอ ไม่มีข่าวอื้อฉาวเรื่องการเงินเหรอ น่าเบื่อจะตาย แองเจล่า วิลเลียมส่งอีเมลมาหาลินดา เอเกอร์ ผู้ช่วยของผมว่า บอกจอห์นด้วยนะ ฉันเห็นเขาเป็นวีรบุรุษที่มีค่ามากเลย ตระกูลที่สืบเชื้อสายมายาวนานของฉัน เป็นพวกรูปร่างสูงใหญ่ทั้งนั้น มีทั้งชายและหญิงมากมายที่พกปืน แม่ของอาร์ตก็เคยโดนจับที่สนามบินที่แอตแลนตาในช่วงทศวรรษ 1980 เพราะมีปืนพกแบบคลินต์ อีสต์วูด อยู่ในกระเป๋าถือใบใหญ่ ซึ่งเธอลืมไปเลยเหมือนกัน ก็เหมือนจอห์นนั่นแหละ และเจสมิน เวสต์บอกว่า ไม่ยากเลยที่จะให้อภัยคนอื่นเวลาที่เขาทำผิด แต่การให้อภัยตัวเองช่างยากเย็นแสนเข็ญนัก ต่อมาเริ่มมีคนแนะนำผมว่าน่าจะตั้งชื่อหนังสือเล่มใหม่ว่าอะไรบ้าง เช่น การพัฒนาความเป็นนักเลงภายในตัวคุณ กฎความปลอดภัยในสนามบินซึ่งไม่มีการโต้แย้งได้ 21 ข้อ เหตุผล 21 ข้อที่ห้ามโต้แย้งและห้ามปฏิเสธว่าเหตุใดจึงห้ามลืมปืนไว้ในกระเป๋าเอกสารเวลาไปสนามบิน การเป็นผู้นำอยู่ เวลาอยู่ในแก๊ง พกปืนแล้วออกเดินทาง ทุกวันนี้ผมรู้สึกโชคดีมาก เพราะศาลจำหน่ายคดีนี้และลบออกจากทะเบียนประวัติ ผมจึงหัวเราะออกกับเรื่องราวทั้งหมด หลังจากเกิดเรื่องร้ายได้ไม่นาน ผมทำป้ายเตือนตัวเองว่า ในชีวิตเราชนะบ้างแพ้บ้าง แต่ต้องได้เรียนรู้และเคลือบด้วยพลาสติก และเก็บไว้ในกระเป๋าเอกสาร แทนปืน บนป้ายข้างหนึ่งเป็นภาพผมจากนิตยสาร Success Magazine ฉบับประจำเดือนเมษายนปี 2009 ซึ่งดูดีมาก ผมยิ้มแบบคนรวยที่มีเงินล้านดอลลาร์ สวมสูทสีน้ำเงิน วางท่าเป็นคนประสบความสำเร็จและมั่นใจ มีคนราวๆ 500,000 คนซื้อนิตยสารฉบับนั้น พวกเขาเห็นภาพและอ่านเรื่องราวความสำเร็จของผม ส่วนอีกด้านหนึ่ง เป็นรูปของผมตอนโดนจับ ซึ่งถ่ายหลังจากนิตยสารวางจำหน่ายแค่2สัปดาห์ ไม่มีรอยยิ้มมูลค่าล้านดอลลาร์กับสูทสีน้ำเงิน มีแต่เหงื่อแตกพลั่กกับท่าทางห่อเหี่ยวของคนที่ท้อแท้สิ้นหวัง ผมทำแบบนี้เพื่อให้คุณเห็นว่าสวรรค์กับนรกอยู่ใกล้กันแค่เอื้อมครับ เหตุใดความพ่ายแพ้จึงทำให้สิ่งต่างๆช่างเลวร้าย บางครั้งในชีวิตคุณได้รับชัยชนะตอนอายุยังน้อย ผมเล่นบาสเกตบอลและชอบแข่งกับคนอื่น ผมชอบเอาชนะและเกลียดการพ่ายแพ้ตอนอายุ 20 กว่าๆ ผมไปงานชุมนุมศิษย์เก่าและลงแข่งบาสเกตบอลกับพวกอดีตนักบาสทุกคน กระตือรือร้นที่จะพิสูจน์ว่าเรายังเล่นได้ดีเหมือนเดิม แต่กลายเป็นว่าเราเล่นกันแรงแบบถึงลูกถึงคน แน่นอนผมอยากจะชนะจึงเล่นแรงมาก พอผมชนผู้เล่นฝ่ายตรงข้าม คนหนึ่งล้มลง เขาตะโกนอย่างหงุดหงิดว่า น้อยๆหน่อย เราแค่แข่งกันเล่นๆ ผมตอบว่าถ้างั้นก็ยอมแพ้สิ แต่ไม่ภูมิใจกับเรื่องนี้นัก แต่คิดว่านี่เป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่าพวกเราส่วนใหญ่ชอบเอาชนะ แล้วพอได้ชัยอะไรก็ดีไปหมด แต่ยามปราชัยทุกอย่างก็เลวร้าย คุณจะได้ยินคนพูดว่า เราก็แค่แข่งกันเล่นๆ ก็ต่อเมื่อเขากำลังจะแพ้เท่านั้นเอง ลองนึกภาพความพ่ายแพ้บางอย่างในชีวิต รวมทั้งคิดว่าเหตุการณ์เหล่านั้นทำให้คุณรู้สึกอย่างไร รับรองว่าไม่ดีแน่ และไม่ใช่แค่ความเจ็บปวดในตอนนั้นนะ ที่มีผลกระทบแต่เรา แต่ความพ่ายแพ้ยังสร้างปัญหาอื่นๆตามมาด้วยเช่น 1. ความพ่ายแพ้ทำให้เราติดอยู่ในบ่วงอารมณ์ เรสบาวนักเขียนและนักพูดกล่าวว่า เราเก็บช่วงเวลาดีๆไว้ในกระเป๋า และช่วงเวลาแย่ๆไว้ในหัวใจ ซึ่งเป็นจริงสำหรับชีวิตของผม ผมยังมีช่วงเวลาแย่ๆบางขณะอยู่ในหัวใจ และมั่นใจว่าคุณก็คงเหมือนกัน ประสบการณ์ไม่ดีมีผลกระทบต่อเราลึกซึ้งกว่าประสบการณ์ที่ดี พบกันอีกครั้งในตอนที่ 4 ค่ะ